ในดวงชะตาของชาวลัคนาราศีสิงห์ดาวพระศุกร์จะโคจรถอยหลังพักองศาเข้าอยู่ราศีกรกฎ อยู่ในเรือนพระจันทร์ไปจนถึงประมาณวันที่ ยี่สิบแปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ดวงชะตาของท่านต้องระวังจุกจิกใจเกี่ยวข้องกับเพื่อนฝูง คนที่ติดต่อ อาจจะมีเรื่องการติดต่องานมีเรื่องหงุดหงิดจุกจิกใจเกิดขึ้นได้นะฮะอาจจะมีเรื่องจุกจิกใจเกี่ยวกับเพื่อนบางคนญาติบางคนนะฮะรวมถึงคนใกล้ตัวบางคนมันแปลว่ามิตรบางคนเข้ามาแล้วนำความจุกจิกใจมาให้ก็เกิดขึ้นได้ ในดวงดาวเนี่ยนะฮะมันจะแปลถึงว่าจะมีเรื่องจุกจิกใจเกี่ยวกับญาติเกี่ยวกับเพื่อนมี เพื่อนเจ็บป่วยมีญาติเจ็บป่วยก็เกิดขึ้นได้นะฮะจะแปลอย่างหนึ่งว่ามีเหตุการณ์ให้เจอใครบางคนเป็นญาติเป็นเพื่อนนานๆทีเจอกันไม่ได้เจอเจอแล้วห่างเหินกันออกไป ดาวพระศุกร์นั้นเป็นดาวเจ้าเรือนการงานด้วยโคจรอยู่ในตำแหน่งวินาศถอยหลังพักองศาตรงนี้ การงานเนี่ยนะฮะอาจจะต้องเป็นช่วงที่ทบทวนงานเก่าๆไปหนึ่งเดือนเนี่ยการนำงานต่างๆมาพิจารณาไต่ตรองหรือวิมังสา นะฮะการวิมังสาไต่ตรองงานการกระบวนการย้อนกลับในการ เรียนรู้ในการทำงานกระบวนการในการไต่ตรองทบทวนงานจะดีนะฮะ นะการตรวจงานจะดีนะสำหรับราศีสิงห์ในช่วงนี้ หากทำงานด้านการตรวจสอบทุกประเภทนะฮะ นะจะมีความสำเร็จหรือดาวการงานยังโคจรเข้าสู่จุดวินาศ งานลับๆการดีลงานลับๆการดีลงานใต้โต๊ะการดีลงานบางอย่างที่ไม่ถูกต้องมากนักหรืองานที่ไม่เป็นพิธีกรรมนะพิธีรีตองมากนักจะเกิดคุณกับดวงชะตา ในดวงชะตานั้นนะฮะแปลว่าในดวงเนี่ยจะมีคนมาหนุนหลังทางการงานมีคนมาสนับสนุนทางการงานอยู่เบื้องหลังนะฮะจะแปลอย่างหนึ่งว่าคุณจะได้เกิดงานร่วมกับคนใกล้ตัวที่สุดคุณจะมีการซุ่มเงียบเพื่อทำกิจกรรมบางอย่างคุณจะมีการซุ่มเงียบเพื่อทำบางสิ่ง นะฮะก็เกิดขึ้นได้ ช่วงนี้คุณทำกิจกรรมใดๆอย่าออกหน้ามากนะ นะฮะเขาจะว่าคุณโชว์เด่นเกินไปนะฮะในช่วงนี้เนี่ยนะฮะ แล้วก็ในดวงดาวเนี่ยนะฮะ เจอญาติเก่าเพื่อนเก่าเนี่ยได้เจอเจอแน่นอนนะฮะที่ไม่ได้เจอกันแรมปีอ่ะแรมหกเดือนสามเดือนแรมปีอ่ะนะฮะหรือหลายสิบปีอ่ะก็เกิดขึ้นได้นะ แล้วก็อิทธิพลของดวงดาวเนี่ย ท่านใดจับงานต่างประเทศ ยิ่งท่านใดทำธุรกิจออนไลน์ในช่วงนี้จะปังมากนะราศีสิงห์ หรืองานที่คุณทำเนี่ยให้มันไปเกี่ยวพันกับธุรกิจออนไลน์ นะฮะหรือเอาออนไลน์มาเกี่ยวพันเนี่ยจะดีมากเลยในช่วงจังหวะนี้นะฮะ ท่านใดที่เป็นตัวกลางตัวแทนนะทำงานแทนคนอื่นอะไรแบบนี้นะฮะซื้อมาขายไปอย่างนี้ดีนะฮะ ดาวพระอาทิตย์ก็ยังเป็นเกษตราธิบดีทับชะตาไปจนถึงกลางเดือนกันยายนนะฮะโดยประมาณ ต้องบอกว่าเกษตราอาทิตย์สถิตสิงห์นั้นเป็นช่วงที่ดวงดาวนั้นจะส่งคุณให้เกิดเครดิตเกิดความไว้วางใจเกิดความน่าเชื่อถือ เกิด ชื่อเสียงเกิดเกียรตินะฮะมีโอกาสได้รับเกียรติจากคนใกล้ตัวนะจากสังคมจากเครือข่ายจากวงการจากวงงานหรือในสายงาน นะที่คุณดำเนินไปมีคนมาน่ามาให้ความน่าเชื่อถือคุณไม่ว่าคุณจะพูดอะไรหรือคุณจะทำอะไรเนี่ยมันเกิดความน่าเชื่อถือเป็นพิเศษท่านใดทำงานที่ต้องการความน่าเชื่อถือมากๆนะฮะจะดี นะฮะ ท่านใดที่ทำงานราชการหรือติดต่อระบบราชการหรือมีการดีลงานกับราชการจะมีความสำเร็จเป็นพิเศษเลยในช่วงนี้ ท่านใดทำงานด้าน ไอ ที คอมพิวเตอร์นะฮะ งานด้านที่เกี่ยวข้องกับทองคำนะฮะทุกประเภทนะฮะหรือเครื่องมืออิเล็กทรอนิกส์มีความสำเร็จ ในดวงดาวเนี่ยจะมีการเดินทางไกลการจรลีไปไกลถิ่นมีการเดินทางแบบคาดไม่ถึง มีการเดินทางกระทันหันได้ไปในเส้นทางที่ไม่เคยได้ไป ได้ไปในซอยที่ไม่เคยได้ไปได้ไปยังสถานที่ที่ไม่ค่อยได้ไป นะอยู่ดีๆได้เข้าไปในหลืบในซอยบางอย่าง นะฮะที่ไม่ค่อยได้ไปนะฮะเป็นสถานที่แปลกใหม่ก็เกิดขึ้นได้เส้นทางแปลกใหม่ก็เกิดขึ้นได้ อิทธิพลของดวงดาวเนี่ยนะฮะยังมีดาวพุธเดินผ่านอยู่ในกายสังขารนะฮะในจุดเกิด จะมีเหตุต่างๆให้มีการสื่อสารมีการติดต่อมีการเจรจามีการสื่อสารมากขึ้น จะมีกิจกรรมต่างๆในการ ดีลงานเนี่ยเป็นลักษณะของการเอกสารสื่อสารทุกประเภทนะฮะมากขึ้นนะ ในช่วงนี้วาจาจะนำลาภผลวาจาจะก่อมิตรภาพถ้าใช้คำพูดที่ดีจะมีสิ่งที่ดี ว่าดาวพุธนั้นโคจรให้คุณรุนแรงมาจากเรือนลาภะโคจรผ่านดวงชะตา ลาภผลจะเกิดจากตนลาภผลจะเกิดจากกายลาภผลจะเกิดการกระทำของคุณนะฮะ ดาวพระอังคารเนี่ยนะฮะก็โคจรในเรือนการเงินหยิบจับเงินก้อนหยิบจับเงินก้อนจะมีกิจกรรมที่ต้องเดินเอกสารทางการเงินก็เกิดขึ้นได้ บางท่านจะมีการ โฟกัสไปในเรื่องของลาภผลในเรื่องของผลประโยชน์ต่างๆมากขึ้น คุณจะมีเหตุการณ์ให้มีการสร้างความถนัดในสิ่งบางสิ่ง มากขึ้นนะฮะมันจะแปลอย่างหนึ่งว่านะไอ้ดาวเนี่ย ระวังการเจ็บป่วยบ้าง ระวังกล้ามเนื้ออักเสบระวังกระดูกข้อต่อลำไส้ภูมิแพ้ผิวหนังสายตาดวงตาปากฟันจะมีปัญหาต้องระวัง อวัยวะบางส่วนชำรุดทรุดโทรมหรือมีปัญหาสุขภาพได้ดาวพระเสาร์ยังเล็งดวงชะตาระวังสุขภาพทรุดโทรมนะฮะให้นอนแต่หัววันหน่อยนะ นะฮะรักษาสุขภาพให้ดีแต่ดาวในดวงดาวเนี่ยมีดาวอังคารเนี่ยเป็นดาวเจ้าเรือนพันธุโคจรแข็งแกร่งได้ตำแหน่งมหาจักรไปอีกสี่สิบห้าวันตั้งแต่วันที่สิบแปดมาเลย ฉะนั้นแล้วในดวงชะตาเนี่ยนะฮะเป็นช่วงห่วงที่ดาวพระศุกร์อยู่ตรงนี้ยังโยกหลังกับดาวอังคาร ท่านใดที่ดำเนินกิจกรรมต่างๆเกี่ยวข้องกับเงินจะมีความสำเร็จท่านใดที่ดำเนินกิจกรรมต่างๆเกี่ยวพันกับต่างประเทศจะมีความสำเร็จท่านใดดำเนินกิจกรรมต่างๆเกี่ยวข้องกับผู้หลักผู้ใหญ่หรือติดต่อผู้หลักผู้ใหญ่ หรือมีกิจกรรมต่างๆที่เกี่ยวพันกับศาสนาหรือกิจกรรมใดๆที่เกี่ยวข้องกับบ้านหรือรถหลักทรัพย์อสังหาริมทรัพย์ด้วยจะมีความสำเร็จเนื่องจากดาวอังคารเป็นดาวเจ้าเรือนพันธุและดาวเจ้าเรือนสุภะ นะฮะในช่วงนี้บางท่านจะได้ท่านใดที่มีรายได้จากต่างประเทศท่านใดที่มีรายได้จากการสอนการศึกษา นำเข้าส่งออกอสังหาริมทรัพย์หรือยวดยานพาหนะแบบนี้จะดีมีโอกาสหยิบจับเงินเพิ่ม บางท่านจะได้เงินจากบ้านจากรถจากยวดยานพาหนะจากญาติพี่น้องจากคนในครอบครัว มันจะแปลอย่างว่ามีญาติในมีญาติพี่น้องเข้ามาเกี่ยวข้องกับกระบวนการทางการเงิน หรือเข้ามาพูดคุยเรื่องเงินทองทอง นะฮะก็จะเกิดขึ้นได้ในดวงดาวเนี่ยนะฮะเป็นช่วงที่บางท่านจะเสียเงินไปกับบ้านเกี่ยวกับรถด้วยนะฮะ นะในดวงเนี่ยมันจะมีลักษณะของดวงเนี่ยบอกว่า จะมี โชคเรื่องเงินกันแล้วกันนะฮะจะมีโชคเรื่องเงินจะหาเงินได้เพิ่มจะหาเงินได้มากขึ้นแต่รายจ่ายจะค่อนข้างเยอะ นะฮะนะก็จะเกิดขึ้นกับดวงชะตาเพราะดาวสุภะอยู่ในเรือนการเงินความเจริญทางการเงินจะเกิด นะฮะ นะก็จะมีโอกาสจะเกิดสิ่งที่ดีที่จะทำให้เกิดทรัพย์สินเงินทองของมีค่าบางท่านได้ของชิ้นใหญ่ บางท่านได้ของชิ้นใหญ่ๆเลยนะในช่วงนี้นะฮะ หรือมีการดำเนินการเกี่ยวข้องกับอสังหาริมทรัพย์หรือสิ่งปลูกสร้างหรือยวดยานพาหนะสำเร็จด้วย ชาวลัคนาราศีสิงห์ในดวงชะตาคนเรามันไม่เหมือนกันนะนะฮะ ท่านใดอยากจะเข้ากลุ่ม วี ไอ พี นะฮะลิงก์ไลน์แอดด้านล่างนะกลุ่มเลขเด็ดนะฮะกลุ่มวิเคราะห์เลขมงคลนะฮะจากวิชาโหรนะฮะ นะก็สำหรับสมาชิกนะฮะสำหรับท่านใดที่อยากจะ อ่าผมจะบอกว่าอยากจะมีเครื่องรางเสริมดวงชะตานะ นะฮะผมมีเครื่องรางนะฮะมาแนะนำนะฮะ ซึ่งเครื่องรางเนี่ยเป็นตัวเปิดพลังงานในจิตคือดวงคนเรามันไม่เหมือนกันนะมีขึ้นมีตกโบราณเขาเลยมีเครื่องรางไม่ว่าจะเป็นประเทศไหนมีเครื่องรางหมดแต่เครื่องรางแต่ละประเทศก็จะแตกต่างกันไปคนละสาย นะฮะ เครื่องรางเป็นตัวเปิดพลังงานทางจิตนะฮะฉะนั้นแล้วเนี่ย ที่ผมจะแนะนำตรงนี้เป็นเครื่องรางสายพุทธศาสตร์เป็นพุทธคุณนะฮะเกี่ยวโยงกับศาสนานะฮะ ผมเครื่องรางผมในส่วนใหญ่ผมจะ บูชาเนี่ยก็จะเป็นเครื่องรางสายพุทธศาสตร์หมดเลยนะฮะไม่ไม่บูชาสายอื่นนะฮะ เป็นเครื่องรางที่เกี่ยวโยงกับศาสนานะฮะ นี่คือรูปหล่อนะเป็นตะกรุดรูปหล่อพระศรีวลีเก้าเพนนะฮะเป็นตะกรุดพระศรีวลีเก้าเพน นะฮะ อยู่ด้านในจะมีพระศรีวลีนะฮะซึ่งผ่านกระบวนการปลุกเสก เหมือนกับตะกรุดเก้าเพนนะฮะก็คือตะกรุดเก้าเพนแต่ก่อนเขาใช้ในเรื่องของโชคลาภนะฮะในเรื่องของการค้าขายนะฮะในเรื่องของการทำมาหากินนะฮะ นะฮะก็อันนี้ผมนำ รูปหล่อพระศรีวลีพระศรีวลีเนี่ยเป็นตัวแทนของพระอรหันต์ที่มากไปด้วยลาภ นะฮะนำมาปลุกเสกนะฮะ ในคืนพระจันทร์เพ็ญถึงเก้าเพ็ญนะฮะ ตามตำราโบราณนะฮะแล้วก็ตามหลัก พุทธศาสตร์และโหราศาสตร์นะฮะตามตำราโบราณที่ผมค้นคว้ามานะนะฮะใช้วิธีการในช่วง ดวงจันทร์เต็มดวงถึงเก้าคืนนะฮะซึ่งดวงจันทร์เต็มดวงจะมีเดือนละครั้งนะอันนี้ผมทำอันนี้ใกล้จะหมดแล้วนะฮะสำหรับตะกรุด พระศรีวลีเก้าเพนนะรีบหน่อยนะนะฮะท่านใดอยากจะได้เครื่องรางไปติดตัวนะที่มีความขลังนะเกี่ยวโยงกับศาสนาพระศรีวลีเนี่ยเป็นอาจารย์ของนางกวักนะ นะฮะพระศรีวลีเนี่ยมันมีตำนานในพระพุทธศาสนาบอกว่าพระศรีวลีเนี่ยได้ก็คือว่าได้ให้พรนางกวักนางกวักแต่ก่อนเนี่ยเกิดในตระกูลพ่อค้าชื่อว่าสุภาวดีนะฮะ นางเนี่ยได้รับพรจากพระศรีวลีเนื่องจากไปฟังธรรมแล้วก็ซึ้งใน การเทศนานะฮะแล้วก็พระศรีวลีเลยให้พรว่าให้นางค้าขายดีหลังจากนั้นนางได้พรจากพระศรีวลีก็ค้าขายดีทั้งตระกูลเลยทั้งครอบครัว นะฮะเขาก็เลยเอานางเนี่ยไปบูชาเป็นนางกวักนะฮะฉะนั้นแล้วเนี่ยนางกวักเนี่ยเป็นลูกศิษย์ของพระศรีวลีผู้ใดได้รับพรจากพระศรีวลีจากค้าขายดีดั่งนางกวักนะฮะฉะนั้นแล้วเนี่ย หรือมีโชคลาภนะฮะดั่งพระศรีวลีพระพุทธเจ้าทรงสรรเสริญว่าพระศรีวลีเป็นผู้เลิศไปด้วยลาภเป็นพระอรหันต์ที่เลิศไปด้วยลาภนะฮะฉะนั้นผู้ใดบูชาพระศรีวลีนะ นะอันนี้เป็นพระศรีวลีเก้าเพนนะฮะก็จะมีโชคลาภนะฮะพระจันทร์เพ็ญเต็มดวงมีพลังงานนะนะฮะแล้วก็ ปลุกเสกตามตำราโบราณนะฮะเดี๋ยวผมจะเอาประสบการณ์ให้ดูนะ อันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะ มีผู้หญิงท่านหนึ่งเขาก็ ก็ไลน์มาบอกอะนะ นะครับเนี่ยเขาไลน์มาบอกเนี่ย เขาบอกว่าเขาบูชาพระศรีวลีเก้าเพนเนี่ย เนี่ย เขาบอกว่าเนี่ยอาจารย์หนูบูชาพระศรีวลีเก้าเพนเนี่ยมีโชคลาภมาถึงทันที ซื้อหวย ชุดเดียวสิบเก้าใบถูกสิบเก้าใบนะฮะแม่นเหมือนจับวาง นะฮะ อันนี้เป็นประสบการณ์นะพระศรีวลีเก้าเพนท่านใดอยากจะได้นะลิงก์ไลน์แอดด้านล่างลิงก์ในช่อง TikTok นะฮะวันนี้สวัสดีครับ